ใบสมม่วงก็บ่ได้ซื้อ <laughs> นี่ข้างบนก็เป็นต้นบักม่วง บักม่วงก็บ่ได้ซื้อ อันบักม่วงอันนี้ นี่เป็นอีกโซนหนึ่งที่ลุงแผนจะพาพี่น้องมาเบิ่ง อันนี้ผักอีตู่ขึ้นหลายหลายอันอยู่ เพราะว่ามันขึ้นมา ลางเทื่อในมันหล่นใส่ ลุงแผนก็ปลูกเอาเลยนะครับ เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งครับ เป็นผักอีตู่ พอถืกฝนแล้วมันก็เขียวขึ้นมางามเลย อันนี้ผักขาชะอมนั่นแหละ <laughs> ลุงแผนก็บ่ได้ซื้อ เอาใส่แกงหน่อไม้เนี่ยหอมแซ่บตาหน่าย อันนี้เป็นบักพริกชุดที่ 3 ที่ 4 กำลังงามเลย แต่ว่าบักพริกชุดที่ 2 นี่ลุงแผนมันบ่งาม บ่ได้กินหมากเลย กินบ่กี่หมาก เหลือง เพราะว่ามันบ่มีปุ๋ย เอาก็อย่ามัน ลุงแผนก็บ่ได้ซีเรียส ขึ้นมาให้กินก็ให้จั่งกิน แต่ว่ามันก็เริ่มเป็นดอกขึ้นมาแล้ว นี่ตะกร้านี่ก็เริ่มเป็นดอกขึ้นมา ก็ใช้เวลาโดนจักหน่อย แต่ว่าก็มีหมากขึ้นมาอยู่ ในบักแข้ง บักแข้งอยู่หน้าบ้านลุงแผนก็ปลูกไว้อยู่สามสี่ต้นอยู่ ก็งาม เริ่มมีอาการงามขึ้นมาแล้ว เป็นหมากให้ได้กินแล้ว อันนี้มันเป็นต้นเก่า ต้นเก่าได้กินโดนอยู่ ครับ อันนี้เป็นใบยะนาง ใบยะนางลุงแผนก็มีเด้อ ลุงแผนก็บ่ได้ซื้อเด้อใบยะนาง ใบสะโมงก็มี ใบสะโมงก็บ่ได้ซื้อ <laughs> นี่ข้างบนก็เป็นต้นบักม่วง บักม่วงก็บ่ได้ซื้อ อันบักม่วงอันนี้เป็นพันธุ์บักม่วง บักม่วงก้นหอย ต้นบักม่วงก้นหอย แล้วก็มีสีเครือ มีเครือบักกะทกรก หลายๆ คลิปที่ลุงแผนก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ คลิปไอ้ซอส ได้กินเรื่อยๆ ครับ บักกะทกรกนี่สิเป็นชุดนี้เบิด ชุดที่ 2 ที่ 3 มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆ เป็นสวนผักเล็กๆ น้อยๆ ของลุงแผนมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง ถึงบ่งามก็แต่ว่ามัน แต่เฮาก็ได้กินอยู่ ก็บ่งามก็อย่ามัน บักพริกต้นนี้ก็เป็นบักพริกยาวๆ เอิ้นบักพริกแดงก็บ่จัก ลุงแผนก็บ่รู้ หมากมันเริ่มสิบ่ค่อยอันนั้นแล้ว แต่กี้หมากหลายๆ นี่หมากยาวๆ นี่พี่น้อง หมากดกๆ เด้แต่กี้ ตอนนี้มันเซาดกแล้ว เพราะว่าเบิ่งอาการแล้วมันสิเป็นใบหยิกๆ งอๆ แต่บักพริกซุมนี้ลุงแผนปลูกเป็นชุดที่ 2 บ่ค่อยได้ผล นี่ลุงแผนสิตัดออกอยู่ ให้มันซัดขึ้นมาใหม่ มันสิมีอาการใบแข็ง เห็นบ่ จักสิเฮ็ดจั่งใดก็แล้วแต่มันสิขึ้นมาให้เฮากิน <laughs> เดี๋ยวลุงแผนสิหักออกเลย ให้มันขึ้นมาใหม่อยู่ ครับ บักมี่ก็มีเด้ ต้นบักมี่ <laughs> ได้กินหมากเรื่อยอยู่ ปีละสองเทื่ออยู่ เทื่อสองเทื่ออยู่ <laughs> เป็นสวนผักน้อยๆของลุงแผนที่อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งหลายๆคลิป ก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ ครับ อันนี้ไอ้ผักบุ้ง ผักบุ้งตัวนี้ลุงแผนซื้อไอ้มาผัด แล้วก็เอาฮากมันไว้ปลูก สิเอาเป็นเมล็ดพันธุ์ไว้ เฮาบ่ต้องไปซื้อเขา มันน่าสิขึ้นเป็นดอกแล้วก็เป็นเม็ด เอาไว้แต่ขยายพันธุ์ต่อไป เพื่อประหยัดการใช้ การซื้อไอ้เมล็ดพันธุ์ ชะอมกำลังแตกยอดขึ้นมา ใส่แกงหน่อไม้ <laughs> ต้นบักหุ่ง บักหุ่งน้อย มันสิได้กินหมากบ่บุนี่ ก็ปล่อยมันอยู่จั่งซี้แหละ ตอนนี้ลุงแผนกำลังปลูกบักบวบอยู่ เอาบักบวบมันขึ้นมาอัน เท้าขึ้นใส่นี่ ขึ้นไปทางเทิงต้นมะม่วงพุ้น ให้มันขึ้นไปเทิงพุ้น เป็นบักบวบใหญ่ บักบวบหอม จะเอิ้นว่าเป็นบักบวบหอม หอมเปรย์ ต้นไอ้ดาวเรือง ดาวเรืองนี่ลุงแผนก็ปลูกเป็นชุดเป็นชุด สวนผักน้อยๆของลุงแผน แต่ว่าต้นกล้วยที่ลุงแผนปลูกไว้นี่บ่ค่อยได้กินหมากดอก มันเป็นจั่งใดบุนี่ หมากบ่ขึ้น มันสิตายภายก่อน มันสิตายภายก่อน แต่บ่เป็นหยัง ว่าแต่เฮาได้ใช้ใบมัน เอาไว้ถ้าหมกปลา หมกห่อข้าวต้ม <laughs> พี่น้องมีพื้นที่เล็กๆน้อยก็ปลูกไปโลดครับ งามบ่งามก็อย่ามัน เดี๋ยวจั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง จั่งใดมันก็ขึ้นมาให้เฮากินอยู่ดีแหละ ต้นผักโหม เห็นบ่ผักโหม เป็นผักโหมใหญ่ ต้นใหญ่ๆ อันนี้มันยังบ่ทันใหญ่ <laughs> หลายๆต้น อันนี้เป็นข่าน้ำพี่น้อง ตำใส่แจ่วบองนี่หอม หอมแต่นายเลยนะครับ นี่แหละครับ สวนผักน้อยๆของลุงแผน ลุงแผนก็มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆจั่งซี้แหละ อยู่ในบ้านนี่แหละ เช่าเขาอยู่ เช่าที่เขาอยู่ แล้วเขาก็ปลูกเฮือนขึ้นมา บ้านลุงแผนก็อยู่ต่างจังหวัดพู้นแหละ โดนๆเทื่อจั่งกลับบ้านเทื่อหนึ่ง ไปเกี่ยวข้าว ไปดำนาจั่งซี้ ลุงแผนมาเฮ็ดงานอยู่แถวศรีราชา ก็เลยมีพื้นที่น้อยๆ ลุงแผนก็เลยปลูกผักไว้ <laughs> ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามลุงแผนด้วยนะครับเด้อ ขอบคุณครับ